สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมเช่นเคยนะครับ อ่า แล้วก็วันนี้ผมพามาเที่ยวบ้านของโอป้านะครับ เอ่อ อันนี้ก็คือเป็นห้องนอนห้องหนึ่งเลยนะครับ ที่โอป้ายกให้ผมนอนนะครับ นี่ก็มีที่เรานั่งทำงานครับ เดี๋ยววันนี้เราคงได้ทำงานกันยาวแน่นอนนะครับ ครับพรมนุ่มมากครับ คือบอกเลยนะนี่คือนี่คือห้องห้องหนึ่งนะครับ อืม เดี๋ยว นี่ครับ คือมันอาจจะเลอะเทอะเลอะเทอะสักหน่อยนะครับ เพราะว่าผมกินข้าวไปเมื่อกี้นะครับ ตู้เย็นเหรอ ก็ไม่เอ้ยนี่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 อย่าเพิ่งพูดถึงตู้เย็นนะพูดถึงนี่ก่อน มีที่ให้หุงข้าวนะครับ แต่เราไม่หุงนะครับ ของกินผมก็จะมีมาม่ากับไอพิซซ่าเนี่ยครับ ตู้เย็นเหรอ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็มีอยู่แค่นี้ครับ อ่า ซื้อเข้ามาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ <coughs> นี่ผม ไม่ว่าจะใช้อะไรในนี้นะครับ มีหมดนะครับ ดูครับ ครับ สามารถมาทำกินกันได้เลยนะครับผม นี่นี่นี่ นี่ครับ มีให้หมดครับ หม้อไหกะละมังชามนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ทำครัวทำเค้กทำอะไรว่าไปนะครับ อ่ะ ห้องนี้นะครับก็คือเหมือนจะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องหนึ่งครับผมนี่ แต่งหน้าแต่งตาได้นะครับ ตามสบายนะครับผม อันนี้จะเป็นแบบ นี่ครับ นอนกับพื้นครับ นี่แต่จะมีที่นอนให้ครับผม ก็ว่ากันไปนะครับ ผมนอนคนเดียวครับ ผมไม่นอนเตียงดีกว่า อ่า นี่ก็เก็บเสื้อผ้าของคุณนะครับ โอเค พอออกมาครับผมก็จะมีห้องน้ำเนี่ยจะธรรมดาธรรมดานะครับ ห้องน้ำจะธรรมดาธรรมดา ก็แหมบ้านคนนะครับ ไม่ใช่โรงแรมนะครับ โอเค มาต่อนะครับ อ่ะ หมุนไปไหนล่ะ มานี่แล้วห้องนอนแล้วครับ ห้องนอนก็ อันนี้ไม่ต้องไปดูมันหรอกครับ <laughs> ของผมเลอะเทอะรกเต็มไปหมดนะครับ มายังมาฮันนีมูนนะครับ ขอโทษครับ มาคนเดียวนะครับ อ่า ต้องขออภัยในความไม่สุภาพแขวนกางเกงไว้อย่างนั้นนะครับ ขี้เกียจซักครับ อ่า คือด้านนอกเนี่ยจะเป็นระเบียงครับ แต่ว่ายังไม่เปิดออกไปนะครับ หนาวมากครับผม อ่า ย้อนกลับมาใหม่ <coughs> ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงเช่นกันครับผม ก็คือเปิดออกไปได้ครับ ไว้ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะให้ดูให้ชมกันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับ